แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เกี่ยวกับพวกร้านค้าตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตการซื้อของ <coughs> ของกินของใช้ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ ร้านเฟอร์นิเจอร์เหรอ อ่ะ ใช่ ตอนที่ไปไทยเนี่ย ไปซื้อโซฟาให้แม่ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นภาษาสวีเขาก็เรียกว่า fåtölj คล้ายๆแบบโซฟา เออแบบ คนเดียวที่แบบใหญ่ๆ แล้วแบบมันปรับระดับนอนได้ใช่สองอัน ก็ซื้อเข้าบ้านไม่ได้ซื้อให้แม่แบบ พูดให้แม่เหมือนแบบเออให้แม่อะไรเงี้ยเออก็ซื้อของเข้าบ้านแหละ แล้วแบบมันก็จะมีร้านเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมของคนไทยอะร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วแบบ วันนี้เขาก็ไปส่งได้ ซึ่งสวีเดนไม่ใช่นะคะ ถ้าสมมติอยากได้เตียงแบบเนี้ยซึ่งเขาไม่มีเตียงแบบนี้อยู่ที่ร้านนะ เตียงเนี่ย หลายคนมากเลยต้องรอแบบว่า 4 ถึง 6 สัปดาห์ สิบแป๊บหนึ่ง ใช่6 ถึง 8 4 ถึง 8 สัปดาห์โดยประมาณ รอไปเหอะ เราก็ไม่รู้ว่ารออะไร มันน่าจะรอ import หรือเปล่า นอกจากร้านที่แบบ เตียงนั้นเขากำลังลดราคาหรือแบบ นี่ขนาดร้านใหญ่แล้วนะ ร้านมีโออะพูดไปเลย แบบ มันต้องรออะนอกจากร้านแถวบ้านอย่างเงี้ยเวลาเขาลดราคาเขาจะขายตัวที่โชว์อย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ยนะเอากลับบ้านได้ แต่แบบ อย่างบ้านเราเนี่ยคือไปปุ๊บชี้ปั๊บ แต่ไอ้พวกแป๊บนึงนะ อีเคย่าไม่แน่ใจแต่ไม่เคยซื้อ โซฟาที่อีเคย่าแต่ ไอ้พวกตู้เสื้อผ้า อะไรพวกเนี้ย ก็จะมาแบบว่ามาให้ประกอบเอง โซฟายังให้ประกอบเองเลย เตียงยังให้ประกอบเองเลย แต่มันประกอบง่ายไงเพราะว่ามันใหญ่ใช่ป่ะไปของชิ้นใหญ่มันก็แบบ มาแบบสามสี่อันมาไข เขาเรียกว่าอะไร บางครั้งก็อาจจะแบบได้ไข เขาเรียกว่าอะไร ขาเตียงเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย ขาโซฟาเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย เฟอร์นิเจอร์ก็คือต้องมา ประกอบเองคล้ายๆก็คือแนวคล้ายๆอีเกีย แต่ถ้าอย่างเตียงนี้คือแบบ ต้องรออะ <laughs> ยังไงต้องรอ เออ แล้ว ถ้าเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปอย่างโซฟาอะไรพวกนี้ก็ประมาณอิเคยาเนาะก็คือแบบต้องได้แกะแพ็กเกจเองใหญ่ๆ แกะ แล้วก็ได้ประกอบ เออ ไม่เหมือนบ้านเราแบบว่าไปชี้เลยว่าจะอะไรจ่ายตังค์แล้วเขาก็ขับมาส่งที่บ้าน อย่างนั้น แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า เออ อย่างบ้านเราเนาะอย่างที่อยู่กับพี่คิดเนี่ย ถ้าอะไรพังหรือว่าจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือสั่งออนไลน์ ดูในออนไลน์แล้วก็สั่งแล้วก็มา ไม่งั้นถ้าขยันขยันก็เคยมีแบบก็เดินไปดูที่ร้านอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่นานนี้ก็จะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะมาแบบเป็นรถเขาเรียกว่า รถตึงๆเขาเรียกว่ารถอะไรโอ้รถบรรทุกอะไรคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาวางไว้หน้าบ้านค่ะแล้วเราต้องเอาขึ้นบ้านเองนะคะ ใช่เพราะว่า อ่ะ ย้อนกลับไปเรื่องเตียงถ้าจะให้เขายกอะส่วนใหญ่เขาจะทิ้งแพ็กเกจทิ้งอะไรไว้หน้าบ้านแล้วก็เราเซ็นรับใช่ปะแล้วก็แพ็คแบบมาอย่างดีเลยอะแพ็คแบบห่อหุ้มพลาสติกอะไรอย่างนี้มาอย่างดี แต่ถ้าคุณยกเข้าบ้านเองอย่างเงี้ยอะเรื่องอันนี้พูดเรื่องของเตียงเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่แน่ใจว่าเขามีช่วยไหม คือยกถ้าเขายกเข้าบ้านนี่คือเสีย900อะวันนั้นอะเสีย900สวิชโครโนและค่าส่งอะ1,100เนี่ยแหละโดยเพราะว่ามันไกลมากกว่า กี่มันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเนาะแล้วค่าส่งอีก แล้วค่ายกอีกก็คือ1,000สวิชโครนนึงอะ ซึ่งประเทศไทยไม่มีอะแบบเพราะว่าร้านค้าเขาแบบจ้างพนักงานไงนึกออกไหมเป็น เออ ไม่มีอะไรนะทีวีเออทีวีก็ไปซื้อ ใช่ถ้า net.net เนี่ยทีวีเขาก็จะมีในสต็อกเลยถ้าไม่มีสต็อก ก็รอสักสัปดาห์หนึ่งแล้วมาส่งที่บ้านเออใช่ ร้านไฟฟ้าสวีเดนก็คล้ายๆไทย อ๋อใช่แล้วพวกแอร์อย่างเงี้ยติดตั้งฟรีอย่างเงี้ยไม่มีนะคะประเทศสวีเดนนี้ไม่มีนะคะไม่มีซื้อนี้ติดตั้งฟรีแอร์ไม่มีค่ะ แล้วก็ มีเกี่ยวกับ การเดินทางดีกว่าเนาะการเดินทางของสวีเดนก็มีแต่ไม่มีวินมอไซค์สวีเดนก็จะมี แท็กซี่ซึ่งแท็กซี่นี่แพงมาก แพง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  ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยนั่งแท็กซี่สวีเดนเลยเพราะว่าแท็กซี่สวีเดนแพง แพงจริงๆแต่ อะถ้าสมมติอะนั่งจากบ้านเรา60กิโลไปในตัวเมืองมันก็1,500ก็โอเคอย่างงี้ใช่ว่าถ้าเปลี่ยนจากสวิชเป็นไทยบาทไทยบาทก็1,500 บาทก็ฉันมีจ่ายได้เพราะฉันมีตังค์เพราะฉันงานทำงานจากสวีเดนกับประเทศใช่แต่ถ้าสมมติอะ คือถ้าสมมติตอนอยู่ไทยอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราทำงานอยู่ไทยก็มีปัญญาจ่ายค่าแท็กซี่1,500ก็น่าจะโอเคมันก็คล้ายๆแบบ1,500ก็เหมือนแบบนั่งรถบัสเชียงใหม่ลงใต้อย่างเงี้ยเนาะ เออเนาะเออใช่แต่แท็กซี่สัก500อย่างเงี้ยก็ยังโอเคแต่ถ้าจะให้ เราจ่าย500โครนูที่เนี่ย ก็ไม่จ่ายนะแท็กซี่นี่คือ ตัดไปไล่วินมอไซค์ก็ไม่มี มีรถไฟความเร็วสูง ข้ามจังหวัด มันก็สูงจริงเพราะมันขับเขาขับร้อยประมาณ140 up น่ะ น่าจะ180มั้งไม่แน่ใจจำไม่ได้ น่ะ แล้วก็มีเครื่องบินใช่ไหม เรือ เรือนี่คือหมายถึงเรือข้ามเรือหน้าร้อนที่บินไปเที่ยวต่างประเทศประเทศใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือการคมนาคมไม่ได้สะดวกเหมือนประเทศไทย ประเทศไทยมีทั้ง BTS วินมอไซค์ตุ๊กตุ๊กรถกระป๋ออะไรใช่ปะอย่างตอนที่กลับบ้านไปเนี่ย ชอบความรวดเร็ว นั่งจากคลองเตยไป ประตูน้ำเสีย120มั่ง150มั่งแล้วแต่มันแป๊บเดียวปืดปืดแบบแป๊บเดียวเนาะ ก็ ชอบสะดวกสบายแล้วก็ <coughs> นะ แต่สวีเดนไม่มีค่ะ แล้วก็อะอย่างบ้านเราเอารถบัสด้วยลืมไป อย่างบ้านเราเนี่ยอยู่บ้านนอก รถบัสนี่ก็แค่ส่วนใหญ่ตอนเช้าจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีแค่ประมาณ2-3รอบอย่างเงี้ย <coughs> ในช่วงเช้า ตอนกลางวันหรือบ่ายอาจจะมีสักรอบหนึ่งแล้วตอนเย็นอาจจะมีสัก2รอบ หมดแล้ว และยิ่งวันเสาร์อาทิตย์อาจจะมีแค่เช้ากับเย็นแค่นั้นจบ <laughs> แต่ถ้าสมมติอยู่ในเมืองอ่ะเขาก็มีหลายรอบหลายเที่ยวเนาะก็คล้ายๆแบบ กรุงเทพหรือเปล่าแต่กรุงเทพนี่เยอะกว่าเพราะว่ามาทุก10นาที20นาทีเลยแต่ ถ้าสมมติในเมืองนี่ก็แบบ ถ้าในตัวเมืองเลยนะอาจจะแบบทุก30นาทีทุก1ชั่วโมงเงี้ยเนาะแล้วแต่ว่าสายไหนคนใช้บริการเยอะไม่เยอะใช่ไหม แล้วเขาเรียกว่าอะไร ขับรถเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็พวกกฎจราจร คือสวีเดนนี่คือใช่อาจจะมีคนหลายเขาเรียกว่าเวลาขับรถเที่ยวต่างจังหวัดที่สวีเดนเนี่ยเขาอาจจะเขียนแบบเขตจำกัดมันจะแบบมี110 120ถึงปะวะไม่เคยเห็น120อะเห็นแค่แบบ110กับ100คือเขาจะเคารพกฎกันมาก บางคนก็ขับเกินป้ายแต่เขาแบบไม่ได้ขับ ยังไงอะพอเห็นตำรวจเขาก็ชะลอใช่ปะและยิ่งเขตชุมชนอะไรเงี้ยคือแบบเขาขับตามกฎเป๊ะๆเพราะว่ายิ่งเขตชุมชนแบบจำกัดไม่เกิน50หรือว่าเขตโรงเรียนอะไรเงี้ยยิ่งเป็นอะไรเขตชุมชนน่ะคิดดูแบบคนเขาอยู่เยอะหนาแน่นอะไรใช่ปะ มันก็อาจจะมีคนบางกลุ่มที่เขาแบบ ขับเร็วแต่ไม่ใช่เขตชุมชนนะไอเขตที่แบบ ถนนทางหลวงใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีขับบ้างอย่างเราก็เผลอเลยขับเกินหน่อยนึงบ้างก็เกินแบบแค่10อะนะ แต่ตำรวจสวีเดนดีอย่างหนึ่งถ้าสมมติเขาจะตั้งด่านอะไรอย่างเงี้ย คือวันนั้นอะไปเที่ยวหาเพื่อนอะเจอด่านแค่ด่านเดียวเองนะ ประมาณ 450 กิโลเมตรเนี่ยแหละ เจอด่านแค่ด่านเดียวอะแต่แล้วก็ไม่ใช่ด่านฝั่งเราด้วยนะ ฝั่งขากลับด้วย แล้วตำรวจเยอะมากเลย เวลาเขาจะตั้งด่านเขาก็คือจะแบบคล้ายๆด่านของประเทศไทยอะด่านอย่างนั้นอะคือเขาจะ แบบมีป้ายล่วงหน้าแบบประมาณ100หรือว่า300เมตรบอกตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าข้างหน้าจะมีด่านตรวจ หรือว่ามีกล้องตรวจความเร็วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเขาจะบอกตั้งแต่เนิ่นๆเลย ดีเพื่อให้เราแบบเฮ้ยลดความเร็วนะอะไรอย่างงี้เนาะ เออ แล้วก็อ๋อใช่ทางด่วน พูดถึงทางด่วนด้วยทางด่วนคือแบบ ประเทศไทยนี่งงอะแล้วเมื่อวานเนี้ยอ่านเจอ เขาเรียกว่า M Pass หรือว่า M4 M4 เนี่ยแหละมั้ง คือเวลาจะเข้าออกกรุงเทพแถวปริมณฑลอะไรก็ช่างเงี้ย บางครั้งก็เห็นทางด่วนเนาะ ทุกครั้งไม่เคยขับรถยนต์ในประเทศไทยเลยนี่ครั้งแรกที่ขับรถยนต์ในประเทศไทย แล้วบางครั้งก็เขียนแบบว่า ทางด่วนมี 13 ช่องจ้า 14 ช่องจ้า แล้ว ก็ยังมีบุญอยู่ด้าบ้างที่แบบตาอาจจะดีบ้างหรือว่า เราก็ขับเร็วนะ <laughs> แต่แบบหมายถึงแบบอาจจะแบบ ด้วยเปลี่ยนจังหวะรถได้ทันหรืออะไรก็ช่างเออ หรือว่าดวงดีก็ช่าง แต่แบบทางด่วนนี่เป็นอะไรที่แบบมึงต้องมองตั้งแต่ไกลอะว่าช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่อง4อะเงินสดช่องเฉพาะช่อง ช่อง5ช่อง6 M Pass ช่อง15 14 13 M Pass ช่องสำหรับรถบรรทุก คือแบบ oh my god มึงถ้ามึงเข้าผิดนี่ชีวิตมึงเปลี่ยน เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยอ่านแล้วเขาบอกว่ามีรถอะเข้า M Pass แล้วก็คือเขาแบบคงไม่มีเงิน เขาไม่ได้แบบมีแบบบัตรจ่ายอิเล็กหรือว่าแบบไม่มีสแกนอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ก็โดนไง โดนปรับไง ซึ่งสวีเดนไม่ต้องมีอย่างนั้น สวีเดนไม่มีเอ็มพง M Pass สวีเดนนี่ก็คือแบบ เขาก็จะมีป้ายแบบถนนแล้วก็มีแบบเป็นรูปแบบเหมือนรูปมือแล้วก็มีรูปเงินสามเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ปุ้ม แล้วก็หมายถึงว่าสะพานเนี้ยต้องเสียเงินนะคะ แต่ เขาทำยังไง เขามีกล้องหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ไม่เห็นเพราะว่าขับเร็วเนาะ น่าจะมีกล้องแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นด้วย เพราะว่าเนี่ยเหมือนก่อนเขาเรียกว่าช่วงไหน ช่วงเหนือ จังหวัดซุนสวาวเนี่ยแหละมั้ง แล้วก็จะลงใต้ๆแล้วก็สต็อกโฮล์มเนี่ยแหละเห็นสองที่ก่อนถึงสต็อกโฮล์มเนี่ยแหละเขาน่าจะมีกล้องติดถนนไม่ทราบ ก็คือเราก็ขับปกติเราก็แค่เหมือนเขาก็บอกว่าเออเนี่ยต้องเสียตังค์เราก็แค่รู้ว่าอ๋ออันนี้เสียตังค์ เดี๋ยวอีกประมาณแบบ1 ถึง 2 สัปดาห์เดี๋ยวใบเสร็จก็มาที่บ้านนึกออกปะ เราเป็นทางด่วนที่ถูกแบบ มันเป็นอ่ะเหมือนทางด่วนจังหวัดเชียงใหม่อ่ะสมมตินะ แล้วก็ทางด่วนจังหวัดกรุงเทพทางด่วนจังหวัดเชียงใหม่สมมตินะอันนี้ภาคเหนือใน <coughs> เนี่ยเสียแค่ประมาณ19หรือ12 Swedish kronor อ่ะ เออแล้วก็เสียแค่นั้นจริงๆคือหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีใบเสร็จอ่ะมาที่บ้านเป็นจดหมายว่า วันนั้นน่ะ ประมาณวันที่1เดือนมกราปีนี้ คุณได้ใช้ทาง เชียงใหม่ <coughs> ค่าผ่านทาง19ก็ส่งมาที่บ้านก็ใช้โทรศัพท์จ่ายจบ จบเลย แค่นั้นจริงๆแล้วมันก็ง่ายเพราะว่ามีบาร์โค้ดมีรหัสให้จ่าย ก็ไม่มีปัญหา แล้วเหมือนตรงสต็อกโฮล์มอ่ะเหมือนจะแบบ20 30ไม่เกินไม่น่าจะประมาณห้าแพงสุดน่าจะแบบ50ไม่เกิน60 70ไม่มีขนาดนั้น เออแล้วแบบเหมือนน้องคนไทยบอกว่าแล้วแต่เวลา ถ้าสมมติเวลานั้นรถเยอะอะไรเงี้ยอาจจะเสียแพงอะไรเงี้ยก็แล้วไปแต่แบบไม่ได้ไม่แพงมากไปขนาดกว่านั้นเนาะ ก็ซึ่งแบบ แล้วมันก็เป็นเหมือนถนนธรรมดาจะบอกให้ฟังว่า มันแบบไม่มีเลนเป็นช่องให้จ่ายตังแบบบ้านเรา มันก็เป็นถนนธรรมดา เป็นถนนแบบเหมือนถ้าสมมติอะเราขับมามีสองเลนก็แค่สองเลนแล้วก็แค่มีป้ายขึ้นมาแค่ว่า ผ่านอันเนี้ยต้องเสียตังค์แค่นั้นแหละ แค่นั้นจริงๆนะคะง่าย ซึ่งตอนที่ไปไทยนี่แบบมองแต่ไกลเลยว่าช่องไหนสำหรับรถ คือตอนที่ไปไทยมองเลยว่าอันไหนเอ็มพามองเลยว่าอันนี้ชื่อไม่คุ้นละกูไม่รู้จัก อันเนี้ยแบบ เอ็มพาร์ไม่รู้จักก็คือแบบ ไม่เข้า <laughs> อันไหนคือเขียนว่าเอ็มพาร์ไม่รู้จักคือไม่เข้าอย่างเดียว อันไหนที่แบบเออ รถเล็กเงินสดนี่เข้าไปเลย